สวัสดีครับ ผมนุรถไถมือสองฮะ วันนี้มี KUBOTA L หนึ่ง สิบแปด มานำเสนอ รุ่นไหนเหรอ รุ่นไหน เป็นรุ่นนี้ฮะ KUBOTA L หนึ่ง สิบแปด เลขสองตัว ระบบธรรมดา หาชมรอบๆคันนะฮะ สิบแปดแรง นี่เราแกะล้างฮะ อ่ะ เราแกะล้าง ดูฮะ ชุดเผาท้าย ชุดแขน สวยๆนะแขน พาชมบันไดลิง รูสลักกลมๆฮะ กลมๆ มีหูลากเทรลเลอร์ กลมๆนะ พีดีโอ กำลังเก็บงานให้อยู่ฮะ วันนี้น่าจะได้ชมโฉม อ่ะ ดูฮะ สีเดิมๆนะ หน้าไมล์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แปดสิบหกชั่วโมง ดูฮะ รอใช้งาน พีดีโอมีสี่เกียร์ตัวนี้ เกียร์ซัทเทิลสี่เกียร์เดินหน้า ถ้านับ slow ด้วยก็เป็น ชุดเกียร์ slow มีสี่เกียร์สี่ สี่ สิบหก สิบหกเกียร์เดินหน้าสิบหกเกียร์ถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังในเกียร์เดียวกัน นะ ดูเครื่อง ปั๊มเดิมๆไม่มีรอยแกะนะฮะ ปั๊มเดิมๆไม่มีรอยแกะเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าซีซี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าซีซี ชุดปั๊มไฮดรอลิกเดิมๆ ฮะ สวยๆคันนี้ ดูชุดคันหน้า คันหน้าสวยๆฮะเรายังไม่ทันได้เก็บอะไร แค่ล้างอยู่ฮะ ชุดกระจังหน้า ไฟหน้าฮะ กำลังเปลี่ยนไฟหน้าให้ ไฟหน้าเก่า หม้อน้ำ เครื่องยนต์สามสูบสิบแปดแรงม้า เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะ เนี่ยแผ่นประเก็นฝาสูบ ประเก็นฝาสูบเดิมๆน็อตฝาครอบวาล์ว ฮะ สวยจริงฮะคันนี้ไม่เคยแกะ เครื่องไม่เคยเปิดฮะ สวยๆ สีเดิมๆ สีเดิมๆฮะอันนี้แกะล้างอยู่ อ่ะ เนี่ยชุดตะแกรงข้าง ตะแกรงข้างซ้ายขวาสวย ยางหลังฮะ นี่พ่นกระทะ นี่ดอกยางหลัง ยางหน้านะฮะสีกระทะ สีเดิมเป็นอย่างนี้อ่าฮะ ช่างกำลังพ่นสี ท่านใดสนใจดูรถตัวจริงที่ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ศูนย์แปดสองเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดสอง สองสามแปด แปดสี่สี่สามครับ นุรถไถมือสองฮะ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับศูนย์แปดสอง สองสามแปด แปดสี่สี่สามครับเบอร์ขึ้นอยู่ด้านอ่าเบอร์ขึ้นอยู่ในในคลิปเลยฮะ สำหรับวันนี้นุรถไถมือสองขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ